ลิเวอร์พูลในตอนนั้นครับเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่ยื่นมือขึ้นมาดึงพวกเขาขึ้นไปและคนนั้นก็คือราฟาเบนิเตสเขาพูดขึ้นมาว่าทุกคนเงียบทุกคนหยุดนิ่งหยุดเถียงหยุดพูดใครยืนอยู่นั่งลงซะใครกุมหัวเชิดหน้าขึ้นมาทุกคนมองไปที่ราฟากันหมดแล้วครับตอนนี้และหลังจากนั้นราฟาจึงได้เริ่มพูดว่าฟินแนนเจ็บออกไปดีดี้คุณลงมาแทนเล่นหลังสามดีดี้กับชาบี้สองคนประกบกาก้าแต่ดีดี้คุณต้องเล่นเกมรับมากกว่าวาราดี้คุณเล่นกลางขวาแต่เป็นวิงแบ็กไม่ใช่ปีกสตีเว่นขึ้นหน้าให้มากกว่าครึ่งแรกคุณกับหลุยพยายามประสานงานกับมิลานให้ได้ปีโลเขาไม่ค่อยวิ่งเวลาเขาได้บอลคุณกับหลุยพุ่งเข้าจากด้านข้างอย่าให้เขาเล่นได้เซดอฟวันนี้ดูไม่ค่อยคล่องตัวมิลานคุณจะต้องลงมาช่วยเชิดหน้าขึ้นอย่าให้หัวของคุณตกพวกคุณทุกคนกำลังเล่นเพื่อลิเวอร์พูลอย่าลืมว่าคุณต้องเล่นเพื่อแฟนบอลคุณไม่สามารถเรียกตัวเองว่าเป็นนักเตะลิเวอร์พูลได้ถ้าหากว่าคุณเอาแต่ก้มหัวแฟนบอลพวกเขาเดินทางมาไกลมากอย่าทำให้พวกเขาผิดหวังไปมากกว่านี้เชื่อผมพวกคุณทำได้ออกไปทำให้ตัวเองนั้นเป็นฮีโร่ซะ